มาแล้วครับ วันนี้เราไปเก็บแตงโมสวนของใครมา
เรา
สวนบ้านเราเองใช่ไหมน้องเวนโอ้แล้วมันบัก
แตงโม
โอ้แล้วมันบัก
ตำมิว
<laughs> เอาสักหนึ่งมุกก่อนไหม ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลี้ยง
เชียงราย
ชายสี่
มีเกี้ยว
<laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาปอกส้มไอ้ อะไรนะ
แตงโม
แตงโมว่าเราดูนะครับว่าแดงหรือเปล่า เพราะว่าปลูกด้วยการอะไรถุยเมล็ดใช่ไหมใครถุย ใครถุย ถุยตรงไหนบ่อปลาใช่ป่ะบ่อปลาว่าเราใช่ป่ะอ่ะเรามาลองปอกดูว่า แตงโมว่าเราจะแดงไหม
ถ้าไม่แดงก็อดกิน
เดี๋ยวลองเคาะก่อนนะ
มันเหมือนทุเรียนเลยอ่ะ
มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า มีไหม
เหมือนทุเรียนเลย
เหมือนจะเรียนเลยนะเอาแล้วนะ
ไอ้ที่เขาเคาะเดี๋ยว
แล้วเราปามือออกห่างพ่อจะปอกแล้วนะเอา
นะ
เราจะลองปอกแตงโมบ้านเราเองนะครับ ดู
ไปแล้ว
ว่าแดงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกัน
พ่อ น้องพี่ทำคลิปได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แตงโมว่าเราแดงไหม ปลูกเองจากใคร
แดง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 
เอาเตรียมตัว
แดง
นับหนึ่งสองสาม
3
นับถอยหลัง
3 2 1
เปิด ปึ้งเฮ้ย
โก้โอ้แดง
โอ้ยแดงจริงๆด้วยอันนี้ขอช้อนหน่อยครับขอช้อนหน่อยเราจะลองชิมเลยชิมเลย ชิมแตงโมที่เราใช้ปากเรา
จู่ๆช้อนก็บินมา
เอาเลยครับจู่ๆช้อนก็บินมาหาเราเอาจงบีม ชิมเลยครับว่าหวานไหม อันนี้ใหญ่พ่อตักให้ไหม
ไม่เป็นไร
ตักเอง ตักซ้ายอีกใช้มือ ลองดู
หวาน
หวานไหมหวาน
แต่มันต้องกินตอนเย็นๆ
<laughs> ทำไมอ่ะอ๋อต้องไปแช่เย็นก่อนอันนี้เรากินตอนมืดแล้วเราไม่ได้กินตอนเย็นเดี๋ยวดูเลยดูหวานมากเลยดูดิ
อย่าเรียกมืดเลยเรียกดึกเลย
เฮ้ย
กินมีเม็ดเลย
<laughs> โคตรเจ๋งเลยอ่ะ เออว่ะหวานเฉยอะไปเรียกแม่เหมือมา โอเคแค่นี้ก่อนครับผมแตงโมหวานจริงปลูกเองบ๊ายบายบ๊ายบายด้วย ตาหยี โอเค ไป